อย่างนี้แขนบังหน้ากูอีกเอา ยิ้มกล้องนี้แลมโบ้1 2 3แลมโบ้ถ่ายรูปแล้วก็มาถ่ายต่อนะครับ เอายังเอายัง เอาอีกนะอ้าวใครอยากถ่ายวิ่งเข้ามาโอ้ โหฝรั่งเอาพี่เชลขึ้นเก้าอี้เฮ้ยระวังจับเก้าอี้ให้พี่เชลด้วยเอา กล้องไหนบอกด้วย โอเคนะครับโอเค อย่าลืมนะตอนเย็นมีโคโยตี้ด้วยเอาพี่เชลใกล้ๆมือหน่อย โอเคโอ้ยมัน สุดยอดเลย นะครับเอาขอบันทึกภาพไว้แล้วเดี๋ยวตอนเย็น ดูคนนี้มาฝรั่งวิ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 ่งควิกควิกควิก เอ้ครับเฮีย พูดภาษาฝรั่งก็บอกพูดไทยได้ป๋อเลย เอายังเอายัง เอายัง ร้อนแล้วเว้ยหนักด้วย
ตายแล้วผมจะไปแล้วหน่อย
ร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ผมหน่อยก่อนนะ
เอายังเอายัง ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ เอาอีก